สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นเกม 99 คืนในป่า เป็น map ก๊อปนะคะ ขึ้น 99 คืนในป่าแบบสร้างสรรค์ วันนี้เราจะเลือก class Alien แข็งแกร่งมาก สุดยอด ไปดูกันเลย เรากับเพื่อนอีก 4 คน ตอนนี้เราสวมใส่ class Alien แล้วนะ วันแรก ตัดต้นไม้ อู้มีเพื่อนมาช่วยตัดด้วย เจ๋งไปเลย ต้นที่ 2 ตัดตัดตัด เพื่อให้ map ของเราขยายใหญ่ขึ้นเนาะ จะสามารถออกไปที่อื่นได้ไกล โอเค ตัดแล้วก็เก็บนะทุกคน ไปที่แคมป์เลย ว้าว เพื่อนเอาฟืนใส่แล้ว โอเค ตอนนี้ไฟอยู่ระดับ 2 แล้วนะ เจ๋งไปเลย อู้ เก็บฟืน เก็บฟืน ต้นไม้ใหญ่มาก ว้าวว้าวว้าว เก็บฟืน เก็บฟืน ฟืนที่เราตัดไว้นั่นเอง คัดนี้ก็จะสามารถเก็บได้เยอะนะ ถุงของเราก็จะเก็บได้ถึง 10 ชิ้นเลยล่ะ เอาเข้าไฟไปเลย ตอนนี้ระดับ 4 แล้ว เจ๋งมาก ว้าวว้าวว้าว วิ่งได้เร็วแล้วเรา ตัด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  ตัดต้นไม้ ยังวันที่ 1 อยู่นะ สิ่งที่ทำได้ก็คือตัดต้นไม้ใส่กองไฟ เพื่อขยายแมปของเรา เก็บฟืน เก็บฟืน 3 ไปเลย อันนี้คือต้นกล้า เก็บไปนะทุกคน ปลูกไว้ใกล้ๆกองไฟ เวลานั้นเราก็ตัดได้ง่ายๆ ถ้าสมมติว่ามีอะไรมาตอนกลางคืน เราก็จะได้ไม่ต้องออกไปไกล ไปเลยไปเลย ขอกินเบอร์รี่หน่อย หิวแล้วนะ เงียบเงียบเงียบ เบอร์รี่อร่อยจังเลย อู้อู้ โอ้ย ไอหมาป่า นี่แน่ นี่แน่ แกอย่ามาชู้กับฉันนะ ฉันมีปืน เรียบร้อยแล้ว ได้กินสเต็กเลย เจ๋งปะล่ะ ไปต่อ ออกสำรวจ เก็บฟืน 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 เก็บต้นกล้า โอ้ย ตกน้ำ ขึ้นมาได้ กลับแคมป์ กลับแคมป์ อู้ตอนนี้ไฟเราอยู่ระดับ5ใกล้แล้วใกล้แล้วเราตัดต้นไม้อีก ขยายแมปของเรา ขยายแคมป์ไฟของเรา ตัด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  ตอนนี้ก็ยังเป็นขวานธรรมดาอยู่นะ เก็บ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  ไปเลยไปเลย เข้ากองไฟไปเลย โอ้ ไฟเรา 100% แล้วทุกคน ไปต่อไปต่อ โอ้เพื่อเราสร้างเข็มทิศแล้ว สร้างนาฬิกาดวงจันทร์เจ๋งไปเลย เฮ้ยอันนี้เครื่องบิน เครื่องบินที่ตกลงมาแล้วมีเด็กอยู่ในนั้นแล้วเด็กก็หายไปแล้วเปิดหีบ เราจะได้อะไร มาลุ้นกัน โอ้ได้แผ่นโลหะ พัดลมวิทยุเก่า โอ้ได้หลายอย่างมากเลยทุกคน ไปต่อไปต่อ เอามาใส่ในตู้คราฟของเรา คราฟอะไรได้บ้าง เตียงนอน ไว้ตัวนี้แหละ นี่ไงเราสร้างเตียงแล้ว เจ๋งไปเลย อันนี้ปืนของเพื่อนขอลองหน่อยนะเพื่อน โอเค แค่นี้แหละ ที่เพื่อนเก็บมาได้เนาะเราใส่ในตู้ครับ เพื่อที่จะสามารถคราฟของได้นั่นเองทุกคน โอเคกับดักหมี สายล่อฟ้า เพื่อนเราหายไปไหนวะไม่เห็นมีใครเลยเงียบจังเลย ไปล่าสัตว์อยู่หรือเปล่าหรือไปตามหาเด็กอยู่หรือเปล่านะ กับดักหมีวางไว้ตรงนี้แหละ อย่าเผลอไปเหยียบนะทุกคนถ้าเหยียบเมื่อไหร่ตุยทันที โอ้ราคาได้เยอะมากเลยนะ อันนี้เป็นคลังฝน คลังฝนไม้ โอ้คราฟได้อีกโอ้เราได้ของเยอะมากเลยนะทุกคนราคาตู้ฟีดมา เจ๋งไปเลย ไปต่อไปต่ออุ้ยมืดแล้ว อุ้ยมืดจังเลยมืดจังเลยทุกคน น่ากลัวจังเลย โอ้ my god มองไม่เห็นเลย ตัดต้นไม้ โอ้โหสลัวสลัวเลยนะเนี่ย ไอ้กวางอย่ามาตอนนี้นะ วันแรกไอ้กวางจะมาไหมไอ้กวางยังไม่มาโอเค ตัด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 เก็บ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 โชคดีหน่อยที่เก็บได้เยอะ เก็บได้ถึง10ชิ้นเลยนะ เก็บฟืนเก็บฟืน โอ้ แต่ก็วังเวงอยู่นะ ว้าว มืดจังเลย อุ้ย แคมป์เราอยู่นู่น ตัดอีก ตัดอีก ยังปลอดภัยอยู่ ตัดนานจังเลย ขวานยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็จะใช้เวลานานหน่อย เก็บเก็บเก็บ อุ้ยนั่นไงเพื่อนเรา ไปไหนเพื่อน ตัดต่อ ตัดต่อ ตัด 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 โอเค อุ้ย เต็มแล้ว 10 ชิ้น เต็มกระเป๋าแล้วแหละ กลับแคมป์ กลับแคมป์ นี่ไง ใส่ในตู้คราฟนะทุกคน เฮ้ย มันสามารถปลูกได้ด้วย หรือมันจะเกิดเป็นต้นไม้ โอ้โห มืดจังเลย ไปต่อ ไปต่อ โอ้ย ยังมองเห็นดอกไม้นะเนี่ย โอ้ มีแครอท ขอกินหน่อย ยำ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  โอ้ย เราเริ่มหิวแล้ว โอ้ย ขอกินหน่อย ชิ้นกระต่าย มีฟืนด้วย เก็บฟืน เก็บฟืน เก็บฟืนไปด้วย มืดจัง มองไม่เห็นอะไรเลยนะเนี่ย โอ้โห ว้าว ดีใจจังเลย เช้าแล้ว มองเห็นแล้วทุกคน เมื่อกี้มืดมาก อุ๊ย เราได้จำนวนวันเพิ่ม ตอนนี้เป็นวันที่ 4 แล้ว เก็บฟืน เก็บฟืน กลับแคมป์เรา ใส่ในตู้ครับ โอ้ ท่อนไม้ท่อนนั้นมันเป็นต้นกล้า สามารถปลูกได้ นั่นไงมันโตขึ้นแล้วทุกคน โอ้ย เริ่มหิวอีกแล้ว ไอ้กระต่าย นี่แน่ เรียบร้อย เป็นอาหารฉันเถอะ อาหารชั้นเลิศ หากินง่าย มีปืน เฮ้ย ได้เท้ากบมาด้วย เจ๋งไปเลย พ่อค้า ขอแลกหน่อย โอเค เลือกขวานดีแล้วกัน จะได้ตัดต้นไม้ดีๆหน่อย ได้มาแล้วทุกคน โอ้ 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 ขอวิ่งเล่นหน่อย อันนี้เป็นผ้าพันแผล เก็บไว้เผื่อได้ใช้ประโยชน์ โอ้ย หิวอีกแล้ว ทำไมเราหิวบ่อยนักเนี่ย ไอ้กระต่าย นี่แน่ นี่แน่ นัดเดียวจอด เรียบร้อย ได้กินเนื้อกระต่ายแล้ว อร่อยจังเลย ไปต่อไปต่อ เปิดหีบ ลุ้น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  เปิดออกมาได้ อะไรเอ่ย มันคือปืนเลเซอร์ สุดยอด เจ๋งไปเลย ว้าว โอ้ สุดยอดมาก ยังไงเราก็รอด กระสุน infinity หรือเปล่าเนี่ย กระสุนแบบไม่จำกัด อุ๊ย ได้วิทยุเก่า ได้แผ่นโลหะ เจ๋งไปเลย ปืนลูกโม่ โอ้ ปืนลูกโม่ก็ได้ มีแต่ปืนทั้งนั้นเลยทุกคน เรารอดแน่ๆ ชิ้นกระต่าย โอ้ จัดการไอ้กระต่าย ได้แล้ว ขอกินหน่อยนะ โอ้ย หิวหิวหิว ขอกินระหว่างทาง ใครมายิงไว้ก็ไม่รู้ แต่เป็นอาหารของเรา นี่ง่าย เนื้อกระต่าย เฮ้ย อันนี้มันเป็นถ้ำนี่นะ โอ้ มีหน้าละอาหารเยอะ อุ้ย อาหารเต็มไปหมดเลย แต่ มีหมาป่าเต็มไปหมดเลย ขอขึ้นมาข้างบน มันขึ้นมาไม่ได้ ขอจัดการมันก่อน นี่แน่ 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 โอ้ หมาป่าเยอะมาก นี่ถ้าไม่มีปืนเนี่ย เสร็จมันแน่ๆเลยเนี่ย เราอยู่ที่สูง ยิงมันไป มันไม่สามารถขึ้นมาได้นะทุกคน นี่แน่ นี่แน่ ตุยไป ปืนเลเซอร์ของเรา โอ้โห สุดยอดเลย แม่นมาก เป็นไงล่ะ ไอหมาป่า เป็นอาหารฉันหมดแหละ เรียบร้อย เอ้ยเอ้ยเอ้ย มันมา เอ้ยเอ้ย ตัวนี้ มันวิ่งเข้ามาตรงปากถ้ำ จัดการ จัดการ ตุยยัง มันตุยไปยัง เฮ้ย เอ้ย ยังอยู่ เรียบร้อย เฮ้ย นี่ไงกุญแจ ได้แล้ว เปิด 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 ไปช่วยเด็ก เด็กอยู่ในนี้ เด็กอยู่ตรงไหน เข้าไปแล้ว เด็กอยู่ตรงไหน เปิดประตู อุ้ย เปิดกล่องได้คุณนาย เปิดประตู เปิดประตู เอ๊ะ ทำไมเปิดไม่ได้ ต้องเปิดยังไงเนี่ย เด็กอยู่ในนี้ ได้ยินเสียงเด็ก นี่ไง เปิดได้แล้ว โอเค เก็บเด็กใส่กระเป๋า กลับบ้านเรา พี่มาช่วยแล้ว อู้ อาหารก็เพียบ ทั้งสเต็ก เก็บ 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 ได้ทั้งอาหาร ได้ทั้งเด็ก เจ๋งไปเลย ไอหมาป่ามันเยอะ อุ๊ยกวาง กวางมา วิ่ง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 เราไม่มีไฟฉายเลย วิ่งวิ่งวิ่งให้ถึงค่ายให้เร็วที่สุดให้ถึงแคมป์ให้เร็วที่สุด ไปเลยไปเลยโอ้ยวิ่ง100 คูณ 100ไปเลยนะ ถึงแล้ว เย่ อุ๊ย แต่มันกลัวไฟเดี๋ยวมันก็ไปทุกคน อุ้ยเทกระเป๋าออกมา ได้เต็มเลยสุดยอด เจ๋งไหมล่ะ เพื่อนๆต้องชื่นชมเรานะเนี่ย เพื่อนมาแสดงความยินดีใหญ่เลย โอ้มีหนังหมาป่าด้วยนะ เอาไปแลกกับพ่อค้าแล้ว อันนี้ผ้าพันแผลเก็บหน่อย ไปใช้ประโยชน์ เผื่อมีเพื่อนตายแล้วก็สามารถชุบชีวิตเพื่อนได้ โอ้ไอ้หนังหมาป่า อุ้ยฟื้นฟูเพื่อนได้ไหมเนี่ย ไม่ได้เลย ชุบชีวิตเพื่อนได้ไหมเนี่ย เฮ้ยทำไมไม่ได้สักที เอ๊ะ รอบสอง อุ้ยไม่ได้สักที หรือว่ามันไม่สามารถใช้ได้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อุ้ยฟื้นฟูสอง โอ้ไม่ได้เลยทุกคน เพื่อนไม่สามารถคืนมาเลย โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อุ้ยสองคนเลย โอ้ my god ทำไงอะทำไงดีทุกคน โอ้โหเพื่อน โอ้ไม่สามารถช่วยเพื่อนได้เลยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเพื่อนทั้งสองคน โอ้ย ขอโทษนะเพื่อนช่วยเพื่อนไม่ได้เลย ทำไงดีเนี่ย ผ้าพันแผลไม่สามารถช่วยได้เลยทุกคน สำหรับแมปนี้โอ้มืดจังเลย ไปต่อ นี่แน่ โอ้ยไอ้กวางไอ้กวางมา วิ่งหน้าตั้งเลยเรา เฮ้รีบกลับเข้าแคมป์ โอ้เพื่อน เอาไปเจอกวางด้วยแหละ โอ้โอ้มันจะมาแล้ว มันจะมาไหม มันจะมาไหมนะ เราช่วยเด็กได้แล้วหนึ่งคน โอ้ ขอกินแครอทหน่อย ร่างกายต้องการพลังงาน หิวแล้วทุกคน กินแครอทไปก่อน อยู่ตรงที่สว่างๆแล้วกันก็ไอ้กวาง ตอนนี้ไม่มีไฟเลยเรา ยังไม่มีไฟฉายเลย นี่ไงชิ้นกระต่าย จัดการมันเลยไอ้กระต่ายขอกินหน่อยหิวมากเลย โอ้ยมืดจังเลย มืดจังเลยนะ โอ้เรามาถึงตรงเครื่องบินเลยนะ ตรงเครื่องบินตก เราเปิดไปแล้วกล่องตัวนี้ โอ้เราไปหาของกิน ได้นิดหน่อย กลับเข้ามาก่อนกลัวไอ้กวางมา เดี๋ยวมันตีเราตุย ขอกินหน่อย นี่ไงเจออีกแล้ว นัดเดียวจอดเลยสำหรับไอ้กระต่ายใช้ปืนนะ โหดมากทุกคน แล้วก็เร็วด้วย รวดเร็วทันใจ ได้กินไวไม่ต้องไปตีตุ๊บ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  แครอทแครอท โอ้ เพื่อนเราอยู่ไหนนะ แต่ตอนนี้หิวขอกินก่อน โอ้เพื่อนอยู่ไกลๆ เพื่อนก็ออกข้างนอกเหมือนกัน โอ้เงียบเหงาเลย เพื่อนเราตายทั้งสองคน ตอนนี้เหลือกันอยู่3คน แต่อีกคนนึงไม่รู้หายไปไหน เรามีกับดักหมี2อันเลยนะ นี่ไงต้นไม้ที่เราปลูกไว้ วันที่5แล้วทุกคน ตัดตัดตัด อยู่ใกล้ๆ ตัดได้ง่าย โอ้เราได้จำนวนวันเพิ่ม เป็นวันที่8แล้วทุกคน ใส่ในตู้ครับ ใส่ไปเลย เราจะได้อะไรเนี่ย เกษตรกร เอ้ย เราสามารถปลูกแปลงผัก โอ้โห เจ๋งไปเลย ฟื้นฟูเพื่อนไม่ได้ อันนี้เป็นหม้อทุกคน วางตรงนี้ โอ้โห เจ๋งไปเลย แบบนี้ เจ๋งมากๆ โอ้ย เกิดอะไรขึ้น โอ้ยทุกคน แล้วเผลอไปเหยียบกับดักหมี เหยียบแล้วตุยเลย โห อันนี้คือ secret ของ map นี้เลยนะเนี่ย ปกติจะแค่เลือดออกบาดเจ็บ แต่เนี้ยมันเอาตุยเลยนะทุกคน โอ้โห แล้วใครก็ช่วยเราไม่ได้ด้วย โอ้โห เสียดายจังเลย ไม่น่าเลย เราจะมาเล่นใหม่ เราติดตามนะทุกคน